สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Travel ค่ะ ทริปนี้นะคะ guide Milky นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวกันที่อินโดนีเซียค่ะ และนั่นก็คือเมืองบาหลีนั่นเองนะคะ เมืองบาหลีประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่เรียกว่ามีอารยธรรมนะคะ วัฒนธรรมที่มีความหลากหลายนะคะ เมืองนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นแบบว่า เป็นเมืองเดียวของประเทศอินโดนะคะ ที่ไม่ได้เป็นอิสลามอ่าเพราะว่าเขาก็จะเป็น ฮินดูนะคะ ซึ่งฮินดูที่เนี่ยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างนะคะ ที่ไม่ใช่ฮินดูเหมือนที่ประเทศอินเดียด้วยค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะว่า guide Milky จะพาเพื่อนไปเที่ยวไหนนะคะ ทริปนี้ก็ มาทำงานค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ฮัลโหลบาหลี สวยที่สุดใน
During your stay, please bring a lot of mineral water.
ว่า อยู่บนทะเล ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่วัดอูรูวาตูแล้วนะคะ เขาก็จะแบบมาดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ดูโชว์กันค่ะ นี่คือเซตหนึ่งคนหนึ่งทานนะคะ ทำให้เราแบบว่าได้เร็วกว่านะคะ ก็เลยขึ้นไปแล้วก็ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยค่ะนั่นก็คือภูเขาไฟบาตูนั่นเองนะคะภูเขาอีกหนึ่งอันนะคะ ชื่อว่าอาบังอ่า น้ำก็จะผุดขึ้นมาจากข้างล่างแบบนี้นะคะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ วัด น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ แขกบ้านเรานะคะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ Welcome to Bali ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมิวก็ได้มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเดนปาซ่านะคะ ก็เป็น International Airport เดี๋ยวจะบอกว่าที่นี่แบบเจ๋งมากๆเลยอะที่ว่าเจ๋งก็คือว่า เราได้ทำเหมือนกับแบบ e-visa มาก่อน เราก็จะแบบมีเลนพิเศษที่แบบแค่สอดพาสปอร์ตของเราเข้าไปนะคะ ก็จบแล้วค่ะ ก็คือเดินเข้ามาได้เลย ไม่ต้องคุยกับตมแล้วค่ะ สุดยอดมาก ขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะ ที่จะมาที่บาหลีนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการ ทำ e-visa มาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการเหมือนกับลงทะเบียนเหมือนเป็นใบ declaration นะคะ แล้วก็มีการจ่ายค่าเหยียบกินก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตรงนี้ครบสาม สามขั้นตอนนะคะ ซึ่งก็จะอันตอนนี้เป็นกฎใหม่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเดินเข้าในส่วนของอ่าเหมือนกับว่าเป็น fast lane ได้เลยนะคะ เป็นเลนที่แบบว่าเดินผ่านเข้ามาเลย แล้วก็โชว์แค่พาสปอร์ตแล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมิวไปดูบาหลีกันเลยค่ะ ไป อันนี้เราก็อยู่บนโทเวย์ที่สวยที่สุดในอินโดนะคะ
During your stay in Bali, please bring a lot of mineral water.
ว่า อยู่บนทะเล ถนนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนสองเลนค่ะ
นี่ก็มาทางก็ตามเร็วมาก
แล้วก็ จะแบบเป็นขึ้นเขาลงเขาแล้วก็จะคดโค้งคดเคี้ยวหน่อยนะคะ ก็ traffic ก็ ติดขัดเหมือนกันนะคะในตัวเมืองหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
นี่มันใกล้ถึงแล้วแหละลิง
ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่วัดอูรูวาตูแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะคะ ที่เราต้องมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เหมือนแบบเป็นแหลมค่ะ เขาก็จะแบบมีจุดที่แบบว่าเขาก็จะแบบมาดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ดูโชว์กันค่ะ นั่นตรงนั้นนะคะ เขาก็จะมาดูโชว์กัน
So the sunset.
แต่ว่า ไม่ค่อยกล้าถ่ายมาก เพราะว่าที่นี่ลิงดุมากนะคะ ห้ามใส่แว่นมาเด็ดขาด แล้วก็มือถือนะคะ ลิงน้องลิงก็จะแบบมากระชากไปเลย เมื่อกี้เห็นคนโดนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คืนนี้นะคะ เราก็มาดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะ ที่ริมทะเลนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็อยู่ที่จิมบารันบีชนะคะ ที่นี่ก็จะแบบว่าเน้นทานซีฟู้ดนะคะ ร้านอาหารซีฟู้ดริมทะเล แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกหรือว่าเป็นแบบว่าที่นี่ก็จะแบบว่าคนมาเล่นเซิร์ฟเนอะคลื่นแรงมากก็คือจะแบบคลื่นซัดขึ้นมาเลย เขาก็จะทานข้างในร้านกัน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ และอันนี้นะคะก็เป็นอาหารทะเลนะคะ ก็เขาก็จะมาแบบเป็นเซตนะคะ ว่ามีทั้งกุ้งปลาหมึกปลานะคะ เขาก็หอยด้วยอ่าแล้วเขาก็จะกินกับน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม จะมีสามอย่างด้วยกันนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นประมาณอาหารซีฟู้ดที่นี่ที่นี่เขาก็จะเน้นอาหารปิ้งย่างค่ะ นี่ค่ะ ข้าวน่ารักมากเลยนะคะ ใส่ ใส่เป็นเหมือนกับแบบ บ้านเราอะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ <laughs> เขาเครื่องสารอ่าใช่ใช่ ที่นี่เขาก็แบบอย่างสมมติจัดเป็นเซตนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยมาข้าว นี่แล้วก็มีผักให้ด้วย นี่คือเซตหนึ่งคนหนึ่งทานนะคะ อันนี้ก็เป็นซุปเปอร์ที่นี่นะคะ เห็นราคานมขวดหนึ่งสามหมื่นสามนี่ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่าบาทนะคะ ก็จริงๆส่วนใหญ่ที่นี่ก็ เอามาจากที่อื่นนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยแล้งไม่มีน้ำไม่มีแม่น้ำเลยนะคะ ก็เลยปลูกผักผลไม้ได้แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ จะมีแบบต้นสักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยมะพร้าว แต่ว่าอร่อยสู้บ้านเราไม่ได้ มีชาวต่างชาติเยอะนะคะ อาหารก็เลยจะหลากหลายชีสอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นซุปเปอร์ใหญ่นะคะ ก็จะมีอยู่หลายหลายที่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างหลักๆก็จะเป็นอินโดมาร์ทอย่างเงี้ยโคโคมาร์ทก็จะแบบเหมือนเป็นแบบ คล้ายๆเซเว่นบ้านเราค่ะ นี่มาเขาก็มีมาม่าเหมือนกัน ก็มีทั้งไวน์นำเข้าหลายที่นะคะออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ออสเตรเลียก็จะแบบของมาจากออสเตรเลียเยอะอยู่ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ที่บาหลีนะคะ วันนี้มันก็อยู่วันที่สองค่ะ ก็พอดีเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเราไปที่อูวาตูนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบที่ที่หนึ่งที่แบบก็ควรจะต้องไป คือสวยมาก แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเออการที่มีไกด์แนะนำเนี่ยคือมันดีมากนะคะ เพราะว่า เข้าไปที่นั่นเนี่ยก็คือน้องลิงเยอะมาก ถ้าแบบบ้านเราก็แค่แบบอาจจะระวังเล็กน้อยใช่ไหมคะ อาจจะแบบไม่ได้มีประเด็นอะไรมาก แต่ว่าน้องลิงที่นั่นคือโหดมาก ก็คือห้ามใส่แว่นเด็ดขาด คือใส่แว่นโดนโดนดึงแน่นอนนะคะ แล้วก็มือถือ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ฉลาดอ่ะ เขาไม่รู้ว่ามือถือเอาแบบกินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดนเอาไปหลายเครื่องมากๆ แล้วก็ที่พื้นที่ของที่บาหลีเนี่ยนะคะ ก็คือจะแบบ เป็นไม่ใหญ่เล็กๆ ถนนเล็กมากประมาณสองเลน รถวิ่งสวน ที่หนักกว่านั้นคือแค่ประมาณ สิบกิโลใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมงขั้นต่ำ คือติดยอมรับเลยว่า บ้านเราว่าเราติดแล้วใช่ไหมคะ ที่นี่ติดหนักกว่าเยอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปจาการ์ตาจะหนักหนักกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งบาหลีนี่อาจจะยังเบาๆ แล้วก็ ส่วนใหญ่อะน่าจะเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่เห็นก็คือเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะคะ ที่มาเที่ยวค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่สองแล้ว เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าวันนี้มิวจะพาไปที่ไหน วันนี้อากาศก็ดูแบบมีเมฆหมอก คือที่นี่เขามีสองฤดูนะคะ ก็จะแบบฤดูแล้งกับฤดู ฝน อ่า ที่เรามาเนี่ยจริงๆฤดูแล้ง แต่ก็ มีฝนค่ะ เพราะว่ามันใกล้เส้นศูนย์สูตรเนาะ ก็จะแบบมีฝนตลอด แต่ว่าฝนที่นี่มันจะไม่ได้ตกแบบหนักมาก ก็คือจะตกเบาๆสิบนาทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หายไป จริงๆ ไกด์บอกว่าที่นี่ไม่มีแม่น้ำนะ แต่เราแอบเห็นพอดีเลยตรงที่พักเรา ก็ธรรมชาติมากนะคะ วันนี้ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ Have a nice day ถ้าเราออกมานอกเมืองนะคะ ก็จะเริ่มเป็นแบบธรรมชาติ แล้วก็เป็นแบบว่ามีการปลูกข้าว ข้าวโพดนะคะ อ่า มีสวนดอกดาวเรือง อ่า แล้วก็มีปลูกอ้อยปลูกอะไรเหมือนบ้านเรานะคะ พอต่างจังหวัดออกมาต่างจังหวัดหน่อยก็คือรถจะไม่ค่อยติด หลักๆที่เห็นก็จะมีแค่ถนนเนี่ยค่ะสองเลนแล้วก็อีกสองเลนเป็นสี่เลน นอกนั้นในเมืองก็จะแบบว่าเป็นแค่สองเลนคู่ขนานค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดแลมปูยังนะคะ ใช้เวลาจากในเมืองประมาณสองชั่วโมง ส่วนใหญ่อะเขาก็จะ ออกตั้งแต่ตีห้านะคะ เพราะว่าคิวถ่ายรูปมันยาวมาก ประมาณสองสามชั่วโมง อันนี้ก็จะอยู่โซนด้านตะวันออกของบาหลีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็ขึ้นมาอยู่บน ยอดเขานะคะ ซึ่งวัด นี้ที่มิวจะมาก็คือวัดแลมปูยังนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญมาก ไฮไลท์ก็คือจะเป็นรูปที่เราถ่ายอยู่ตรงประตูนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องนั่งรถขึ้นมานะคะ ซื้อตั๋วก่อนแล้วก็นั่งรถขึ้นมาประมาณห้านาทีนะคะ ก็เป็นรถแบบอารมณ์เป็นรถ รถมินิบัสของเขานะคะ เป็นแบบอะไรที่แบบตื่นเต้นมากนะคะ วันที่มิวมาวันนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็เลยจะได้วิวหมอกสวยงามอย่างนี้นะคะ แล้วก็จุดแรกที่จะพามาเลยก็คือจะเป็นจุดที่แบบว่าอ่าเป็นจุดที่เป็นอันนี้เป็นของเอกชนที่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ประมาณ สองหมื่น รูเปียนะคะ ก็คือจะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นวิวประมาณนี้คือสวยมาก คือ ก็ จะมีเคล็ดลับนะคะ ว่ารูปสวยๆของเราก็คือเขาจะถ่ายให้เรานะคะ วันนี้ก็คือโชคดีมากนะคะ ฝนตกค่ะ ก็เลยหมอกหนามาก สวยมากค่ะ เรามาวันนี้นะคะตกตลอดค่ะ ที่เรามาเนี่ยจริงๆฤดูแล้ง ก็คือเราก็เลยได้เดินไปข้างบนคือรอคิวแบบเป็นร้อยคิวอะสองสามชั่วโมงแล้ว ทีนี้เราก็เลยเดินมาข้างหน้านะคะ นี่คือข้างหน้า ก็มาถ่ายข้างหน้าเอาก็ได้นะคะ อีกวิวอีกวิวหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งคนอื่นเขาจะอยู่ข้างบน แล้วเขาก็มีเทคนิคที่ใช้กล้อง แล้วก็ใช้กระจกในการถ่ายให้เหมือนเหมือนเป็นเงาสะท้อนค่ะ แค่นั้นเอง นี่เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ คือคนเยอะมาก เรารอไม่ไหวค่ะ แล้วก็ฝนตกตลอดด้วย ทุกคนที่นี่ก็ต้องใส่สโลงนะคะ นี่ก็คือจุดที่ทุกคน มารอเข้าคิวถ่ายรูปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ สุดยอดจริงๆนะคะสำหรับที่นี่นะคะ เราก็รอคิวกันประมาณ สามชั่วโมงค่ะก็ด้วยความสามารถของไกด์นะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยทำให้เราแบบว่าได้เร็วกว่านะคะ ก็เลยขึ้นไปแล้วก็ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> สุดยอดครั้งในชีวิตค่ะ เบื้องหน้าของมิวนะคะ ก็คือภูเขาไฟบาตูนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลูกเล็กนะคะ ที่นี่มีสองลูกอีกอันนึงชื่อว่าอากุง นะคะ เราผ่านเห็นอยู่หลัดๆนะคะ แต่ว่าวันนี้โชคดีค่ะ หมอกหนามาก นะคะ ก็เลยเห็นแบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งกระนู่นที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเลคทะเลสาบ แล้วส่วนข้างหลังที่เราเห็นเงาๆนั่นก็เป็น ภูเขาอีกหนึ่งอันนะคะ ชื่อว่าอาบังอ่า เราจะมาอยู่ เรียงกันอย่างนี้เลยแบบว่าสวยมากๆ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะ ทั้งๆที่แบบข้างล่างก็ยังแบบ สามสิบ อยู่นะคะ ก็ ถ้ามาก็โปรดเตรียม เครื่องเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใกล้สถานที่ที่เรียกว่าวัด น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ จากตรงนี้ประมาณแค่ สามสิบ นาทีค่ะ ตรงหน้าวัดนะคะ ก็จะแบบมีขายของ ตรงนี้ก็จะมีขายของเหมือนกันนะคะ ก็แบบเป็นชาวบ้านมาขายค่ะ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งจุดชมวิวนะคะ จุดพัก แล้วก็จริงๆนะคะ ปกติเขาจะมีพวกทริปที่แบบไปลุยอ่า volcano ข้างหลังเลย แต่อย่างตัวอ่าภูเขา volcano ตัวใหญ่เนี่ยก็คือจะแบบว่า เดินห้าชั่วโมงด้วยกันนะคะ แต่ที่นี่ก็จะแบบเตี้ยๆหน่อยนะคะ ก็ไปได้ค่ะ สบายๆค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ อีกที่ถัดไปก็คือ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือประตูทางเข้าวัดนะคะ นี่ก็คือ พระอินทร์นั่นเองนะคะ รูปปั้นที่เราเห็นข้างในทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็น เทพนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านนอกก็จะแบบเป็นทวารบาลนั่นเอง น้ำก็จะผุดขึ้นมาจากข้างล่างแบบนี้นะคะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไข่กล้วยค่ะ ที่เขาไว้สักการะนะคะ ส่วนข้างหลังของเราก็จะเป็น น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ก็คือน้ำอันนี้นะคะ ก็มาจากภูเขาไฟนะคะ แล้วก็ผุดออกมาจากใต้ดินนะคะ ทำตามธรรมชาตินะอ่า ที่เราเห็นน้ำตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนบ่อเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นบ่อที่แบบว่าล้างชำระนะคะ ให้มีแต่ความบริสุทธิ์นะคะ ในฐานะที่เราแบบเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบ่อนี้นะคะ บ่อถัดมานะคะ แต่ละบ่อเขาจะมีเป้าหมายต่างกันนะคะ บ่อนี้สำหรับความอ่อนเยาว์นะคะ ส่วนบ่อนี้นะคะ ก็จะสำหรับรักษาโรคนะคะ รักษาโรคต่างๆ ส่วนด้านในนะคะ เข้าไม่ได้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เฉพาะไว้ทำพิธี คือจะบอกว่าน้ำใสมากนะคะ แล้วก็ทุกบ่อก็มีปลาหมดเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ และนี่ก็คือ วัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็เหมือนกับแบบเป็นพระราชฐานชั้นในละเออเหมือนกับว่าเป็นวัดแล้วก็อยู่ส่วนไหนนะคะ คนที่เข้าไปคือเขาเข้าไปแบบ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่นี่ก็เป็นวัดของพระอินทร์นะคะ ก็จะเห็นจากที่ข้างหน้ามีพระอินทร์แล้วก็ข้างในนี้ก็ประดิษฐานพระอินทร์ด้วยนะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็เป็นน้ำที่เขาเชื่อว่าพระอินทร์แบบ สร้างขึ้นมาให้นะคะ คือมาที่นี่เราก็ต้องให้ความเคารพสถานที่เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเขาเคร่งในศาสนากันมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการพรมน้ำแล้วก็กินน้ำนะคะ แล้วก็เอาข้าวแปะที่หน้าผากนะคะ เป็นเหมือนแบบเหมือนวัดแขกบ้านเราอะค่ะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และนี่นะคะก็ถือว่าเราได้เข้ามาในส่วนที่แบบว่าสำคัญที่สุดของวัดแล้วนะคะ และนี่ก็คือวัดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ สวัสดีบาหลี มีแต่โรงแรมห้าดาวข้างใน ปันดาวาค่ะ เป็นวิวที่สวยมาก นี่ก็เป็นโรงคั่วกาแฟนะคะ กัน คือหน้าตากาแฟชะมดของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะว่าพระอารามหลวงนะคะ พระวิษณุนะคะ